สวัสดีครับทุกท่านครับ คลิปนี้มาทดสอบงานซ่อมอินเวอร์เตอร์ไฮบริดหน้าตาแบบนี้ครับ ของคุณอดุลเชียงใหม่ครับ อาการเสียก็คือเสียในภาค ดี ซี to ดี ซี ดี ซี to เอ ซี ครับ เครื่องนี้ตัวเล็กนะครับ น่าใช้เลยครับ เป็นรุ่น อาร์ เอส สี่สองศูนย์ศูนย์ ครับ เครื่องนี้ สี่พันสองร้อย วี เอ สามพันแปดร้อย วัตต์ แต่เป็นระบบ สี่สิบแปด โวลต์ครับ ถ้าใช้โหลดเต็มที่ สามพันแปดร้อย จะกินกระแสแบตเตอรี่ที่ แปดสิบ แอมป์ครับ แผงโซล่าเซลล์นะครับ ก็เริ่มต้นที่ ห้าสิบห้า จนถึง สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์ ทำงานได้ดีที่ สองร้อยสี่สิบ โวลต์ ดี ซี สำหรับแผงโซล่าเซลล์นะครับ จุดต่อ terminal นะครับ ก็เป็นลูกเต๋า แต่ดูด้านใต้ดูดีเลยทีเดียวนะครับ มีจุดต่อสายดิ้นครับ แอล เอ็น ด้าน เอ ซี in นะครับ แอล เอ็น ด้าน เอ ซี out นะครับ เอ ซี out มี สอง ชุดครับ ก็สามารถเลือกตั้งค่าให้ตัดคนละเวลาได้นะครับ ก็เอาไปเลือกใช้งานกันเอาครับ ส่วนด้านแผงโซลาร์เซลล์อยู่จุดนี้ครับ จุดด้านแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นเครื่องที่เป็นระบบ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ แต่กำลังไม่สูงมากครับ อยู่ที่ สามพันแปดร้อย วัตต์ครับ อันนี้ก็เปิดใช้งาน แต่ไฟแผงมาน้อยนะครับ เนื่องจากว่าฝนตก แต่ก็มีไฟแผงให้เห็นอยู่ครับ ตั้งชาร์จไว้ที่ สี่สิบ แอมป์นะครับ แต่ตอนนี้แบตเตอรี่เต็มแล้วนะครับ ตั้งเต็มไว้ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า ครับ เป็นแบตเตอรี่ เอ็น เอ็ม ซี ถ้าแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตก็ต้องตั้งต่ำกว่านี้นะครับ ไฟด้านหน้าครับ แสดงสวยงามเลยครับ เดี๋ยวผมมาทดสอบให้ดูทีละอย่างละกันนะครับสำหรับเครื่องนี้ ปิดไฟในด้าน เอ ซี in ปิดไฟในด้านแผงครับ ดูไฟด้านบนครับ เหมือนไฟเทคเลยนะครับ เอาละตอนนี้ปิด เอ ซี in ปิดแผงโซลาร์เซลล์ ปิดเครื่องแล้วนะครับ หน้าจอดับไปเรียบร้อย ตามมาตรฐานของอินเวอร์เตอร์ไฮบริดทุกรุ่นทุกยี่ห้อครับ ในขณะที่มีแบตเตอรี่รออยู่ครับ จ่ายไฟ เอ ซี in หรือว่าจ่ายไฟด้านแผงโซลาร์เซลล์ เครื่องต้องติดนะครับ ผมจ่ายไฟเข้าด้าน เอ ซี in นะครับ จะเห็นว่าไฟระยิบระยิบระยับนะครับ สวยงามเลยนะครับ ด้านนี้ ตอนนี้จ่ายไฟ เอ ซี in เครื่องติดครับ แต่จะไม่มีการทำงานใดๆครับ เพราะว่าเราไม่ได้ตั้งชาร์จจากการไฟฟ้าครับ ตอนนี้ผมตั้งค่าให้มันถูกต้องแล้วนะครับ ก็จะไม่มีการชาร์จในด้าน เอ ซี นะครับ ที่ถ่ายมุมนี้ให้ดูนะครับ เพื่อจะให้เห็นว่าไฟมันเป็นยังไงนะครับ ปิดไฟในด้าน เอ ซี แล้วนะครับ เมื่อไม่มีไฟอะไรต่างๆนะครับ หน้าจอก็ต้องดับแบบนี้ครับ ต่อไปจ่ายไฟเข้าด้านแผงครับ ดูครับ นี่ไฟโอ้อลังการมากครับ ตอนนี้เครื่องยังไม่ได้เปิดนะครับ เรามาทดสอบกันทีละอย่างครับ เมื่อมีแบตเตอรี่รออยู่ มีไฟจากแผงเข้าเครื่องนะครับ ระบบ charger ทำงานแล้วครับ อ่ะ ปิดไฟในด้านแผงครับ ต่อไปนะครับ เปิดสวิตช์ power ครับ เครื่องต้องติดและต้องมีไฟจ่ายออกครับ ด้านบนนะครับ แสดงสถานะการทำงานด้วยนะครับ เป็นหลอดไฟแบบนี้ครับ นี่ถ้ามีไฟจากแบตเตอรี่รออยู่เปิดสวิตช์ power เครื่องทำงานมีไฟจ่ายออก สองร้อยสามสิบ โวลต์ครับ จะเป็นสีเขียวแบบนี้ เดี๋ยวผมลองจ่ายไฟแผงเข้าเครื่องดูครับ เมื่อแผงทำงานจะเป็นสีอะไร แผงทำงานแล้ว โอ้ เป็นสีเดิมครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลง เอามาดูกันที่หน้าจอครับ ดูที่หน้าจอครับ จ่ายไฟ เอ ซี in เข้าด้วยนะครับ เห็นว่ามีไฟ เอ ซี in ครับ มีไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ชี้เข้าเครื่องนะครับ ชี้ไปยังแบตเตอรี่ แล้วก็ชี้ไปยังโหลดครับ โหลดเป็นศูนย์ มันใช้ไฟจากแผงนะครับ เข้าเครื่องชาร์จลงแบตเตอรี่ แต่แบตเตอรี่เต็มแล้วนะครับ มันจ่ายให้โหลด โหลดก็เป็นศูนย์อีกนะครับ มันก็ต้องลดการชาร์จลงไปนะครับ ไฟจากแผงนะครับ ก็มาที่ สามร้อย กว่าเลี้ยงภายในวงจรครับ เปิดโหลดน้อยๆให้ดูครับ ที่ หกร้อยเก้าสิบ วัตต์ ตอนนี้มันใช้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ จ่ายให้โหลดก่อนนะครับ แต่แผงเรามีน้อยครับ ไม่พอ มันก็เลยดึงไฟจากแบตเตอรี่ไปอีก เจ็ด แอมป์ครับ ดูที่ลูกศรครับ ถ้าชี้เข้าเครื่องแปลว่าใช้แบตอยู่ครับ ถ้าชี้มายังแบตแปลว่ามันชาร์จแบต เดี๋ยวผมลองปิดโหลดดูนะครับ ปิดโหลดปุ๊บลูกศรชี้เข้าทันทีครับ เพราะว่าไฟแผงได้มาเท่านี้ ถ้าไฟแผงมีมาเยอะนะครับ มันก็จะชาร์จเต็มที่เลย แล้วก็จ่ายให้โหลดทั้งหมดครับ ดูโหลดที่ หกร้อยแปดสิบเก้า นะครับ กระแสแบตเตอรี่ โหลดที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ผมเพิ่มโหลดเข้าไปครับ โหลดที่ สองพันหก กระแสแบตเตอรี่ สิบเอ็ด แอมป์ครับ ครับโหลด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไฟจากแผงไม่พอนะครับดึงไฟจากแบตเตอรี่ไปใช้ด้วย ทดสอบโหลด เท่านี้ให้ดูครับสักพักหนึ่งนะครับ
มีเสียงอะไรข้างนอกไปตัดเอง ใช่เพราะว่าเราเราเรา ผมยังไม่ได้ตัดที่ผมตัด ผมยังไม่ได้ตัดเนี่ย
<laughs>
ว่าพวกมึงไปต่อยแม่งเลยนะ เอาเลย เดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อจากมันนี่แหละ โอ้โห square wave หล่อมากเลยฮะ สุดๆครับ ไม่เข้ากันทุกตัว นี่ มี ไม่มีแค่ตัวนี้นะ วันนี้ ไม่แต่ไม่มีแล้วนี่ พอพอพอ พี่ไม่ใช่ โอ้มันเป็นหล่อนะ
เอาละครับก็ทดสอบให้ดูเท่านี้ละกันครับว่าเครื่องนี้ปกติแล้วนะครับเราทดสอบโหลดที่ สองพันหกร้อยสี่สิบ วัตต์ครับ กับแบตเตอรี่ สองร้อยห้าสิบ แอมป์แผงไม่มีแล้วครับ ได้มาเท่านี้ พอปิดโหลดพัดลมก็หยุดทันทีนะครับปิดไฟจากแผงปิดไฟในด้าน เอ ซี ปิดเครื่องครับ พร้อมที่จะจัดส่งคุณลูกค้าครับ เครื่องนี้เรียก serial number หกตัวท้าย หกศูนย์สี่ อ่ะ ศูนย์สี่ศูนย์ ศูนย์หนึ่งเจ็ด ครับ